ได้พร้อมที่ด้านหน้านะครับ ญาติโยมนะครับจะขึ้นทางบันได ด้านหน้าต่อจากพระสงฆ์แล้วก็ ขึ้นที่ด้านจุดไฟประชุมเพลิงฌาปนกิจสลายร่าง วงปีพาทย์ไทยมอญจะบรรเลงครับ จากนั้นเราทุกคนณ บัดนี้ได้โปรด พระเดชพระคุณ พ่อพระบรมดิลกองค์ประธานจะได้จุดไฟ ประชุมเพลิงสลายร่าง พระสงฆ์สวดประจำตั้งเมรุทั้งภาษารามัญ อันเป็นภาษาที่โปรดปรานของสมภารวัดแค อันเป็นตำนานยิ่งใหญ่ไพศาลกราบแทบเท้าพระคุณเจ้า ที่ได้โปรดเมตตามาเป็นรองเนื้อนาบุญผู้ช่วยรักษาการจังหวัดและครอบครัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านดร.วรพันธ์วิการบดีที่ปรึกษาสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยท่านนฤมลธรรมสสวีรพัฒน์ พันธะสสและก็วัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการ ขอบพระคุณไปยังท่านนายกเทศมนตรีเมืองพระประแดงคุณจิราพรวัชรเศรษฐัง ท่านสุชาติเทพพนมรัตน์ท่านสจเยาวรัตน์เทพพนมรัตน์ ท่าน เนี่ย ทุกท่านที่เกียรติมาท่านประเสริฐวัชรเกียรติขันธ์ท่านโสภามีสำนึกนายกเทศมนตรีเมืองวัดหลวง คุณสามารถเกียรติประเจิดชัยรองนายกเทศมนตรีเมืองวัดหลวง คุณดรุณการไว้เกียรตินายกอดีตนายกเทศมนตรีเมืองวัดหลวงผู้ในการสำนักงานศาสนาจังหวัดสมุทรปราการ นะครับทุกท่านทุกคนนะครับด้วยความเคารพที่ได้มาร่วมในการนี้ มีท่านเจ้าคุณพระราชเสนาบดีเจ้าจังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดพระบาทใหญ่พระรามหลวงเป็นต้นเป็นประธานท่านเจ้าคุณพระราชสุนทรรองจังหวัดสมุทรปราการวัดทรงธรรมอำเภอชนะตำบลรองตำบล รองผู้อำเภอผู้สาการการอำเภอพระประแดงนะครับท่านพระครูสิริธรรมธาดา ผู้สาการการอำเภอ พระประแดงหลวงพ่อพระครูสุพัฒน์ธนกิจจาธร บางฝ้ายพระครูวรวรรณาธรชุบ ที่ได้มรณะเย็นนะครับที่วัดบางฝ้าย อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคน รวมถึงท่านพระครูปรีชาธนกิจด็อกเตอร์ เลขานุการ รองจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็ผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับวัดทรงธรรมพร้อมด้วยทีมงานที่จะมาดูแลขอบพระคุณไปยังพระสงฆ์วัดโมกมีท่านพระครูธวัชชัย หรือท่านต้นนะครับท่าน อาจารย์ต้นนะครับรองผู้ประสาน
จับตรงนี้เหมือนที่จับอ่ะ สวัสดี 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 ที่จะทัก ทักไม่ทัน สบายดี
อ้อมไปขึ้นด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลัง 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 ขึ้นมาด้านหลังเลยนะครับ
นะเดี๋ยวเลย เดี๋ยวเลย อยู่ตรงกลาง นะ เขาเป็นมอญ เออ พม่ามอญ ที่รู้จักมอญป่ะ ไปเลย ไปนั่งเลย ไป ไปเลย
แป๊บนึงครับ
เป็นสาธุชนศิษยานุศิษย์นะครับ ที่ ในขณะนี้นะครับ ก็ได้มาแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาถวายความเคารพ